สวัสดีค่ะ กลับมากับสองสาวแพรวดูโอกับครูติ๊กนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ค่ะ ที่จะวางจำหน่ายในวันที่
24 มิถุนายน 2563 นี้ค่ะ เวลา 16 นาฬิกาค่ะ ผ่านทางช่องทางของเว็บไซต์ Atomy ค่ะ สำหรับใครที่เป็นสมาชิกนะคะ อย่าลืมติดตามสั่งซื้อได้ในเว็บไซต์ของ Atomy ในราคาเท่าไหร่คะ
สมาชิก 610 บาทค่ะ บอกเลยว่าคุณจะได้รับราคานี้สำหรับสมาชิกนะคะ แต่ใครที่สนใจค่ะ แล้วยังไม่ได้สมัครสมาชิกรับส่วนลด เราต้องบอกเลยว่าราคาอยู่ที่ 760 บาทนะคะ รับสมัครสมาชิกฟรีค่ะ บอกเลยว่าส่วนลดคุ้มมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของหน้ากาก Atomy กันค่ะ คุณสมบัติของ Atomy Anti Pollution Mask จากเนื้อใยพิเศษ 5 ชั้น ผลิตจากวัตถุดิบจาก PTFE เพื่อประสิทธิภาพในการกรองฝุ่นในอากาศนะคะ ที่มีขนาดเล็กกว่า 0.07 ไมครอน ผิวสัมผัสหนักเนียนนุ่ม แล้วก็อากาศโปร่งสบายนะคะ ไม่เกิดการระคายเคืองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าโครงสร้างลักษณะของหน้ากากของเราจะเป็นเหมือนกับตัว V และ W นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ ใช้ง่ายมากแล้วก็แบบมีการปิดมิดชิดนะคะ จะเห็นว่าเราจะมีตรงส่วนนูนออกมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ปิดถึงคางนะคะ ปิดถึงคางทำให้การหายใจหรือว่าอากาศนะคะ ไม่สามารถที่จะเข้าไปในช่วงในส่วนตรงนี้ได้เลยมิดชิดมากนะคะเนี่ยแล้วเราก็จะมาดูการเทสกันนะคะว่ามันเป็นประสิทธิภาพยังไงค่ะ เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพกันค่ะ อุปกรณ์ของเรามีไฟแช็กนะคะ แล้วก็หน้ากากอนามัยค่ะ เราจะมาดูประสิทธิภาพในการที่ว่าถ้าเรามีการไอจามหรือมีเสมหะอะไรออกมาจากหน้ากากแล้ว มันจะ กระจายฟุ้งออกมานอกหน้ากากหรือไม่นะคะ การทดสอบของเราก็จะมีไฟแช็กนะคะ นี่นะคะก็ดูประสิทธิภาพของการเราเป่าลมออกมาแล้ว ไฟแช็กของเราไม่มีลมหรือดับลงเลยนะคะ
ค่ะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นการทดสอบประสิทธิภาพนะคะของหน้ากากตามท้องตลาดโดยทั่วไปนะคะ ที่เขาบอกว่ามีความหนา 5 ชั้นเหมือนกัน ลองดูค่ะ ค่ะ
จะเห็นใช่ไหมคะว่าการเป่าลมออกมาจากหน้ากากแล้วประสิทธิภาพอันไหนเหนือกว่ากันนะคะ อันนี้ก็จะช่วยไม่ให้ฝุ่นละอองฟุ้งกระจายหรือว่าเสมหะที่มีการไอจามนะคะ หน้ากากนี้น่าใช้หรือเปล่าคะของ Atomy นะคะ ใครอยากใช้ต้องเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของ Atomy นะคะ
แต่ก่อนที่จะเข้าไปสั่งซื้อได้นั้น คุณจะต้องเป็นสมาชิกของ Atomy ก่อนนะคะ
แล้วเจอกันค่ะ สนใจเป็นสมาชิกกับเรา คลิกและติดต่อเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย